น้องๆซื้อเบิ่งต้นละ5 บาท10 บาทแต่ท่านซื้อหลายพองวันนี้กองสลากสัญจรผมบ่มั่นใจ
<laughs>
สามต้นนะเชียงสามต้นนี่ละ
เลขคือขี่หายเจ้
นั่นละ
775ครับพี่น้อง
นั่นละก็บ่เลข88 อัน
เพื่อนให้เน้นบนล่างบ่ครับ
บ่ฮู้เด้อแต่ว่าเลข91ลุงก็เชียง ลุงเชียงทั้งสามตู้เนี่ย ลุงเชียงทั้งบัดตู้ละแต่ว่าบ่ได้เชียงแต่88เดี๋ยวให้เขียน88คนเด้อ88นั่นคือว่า อันปูขาวเราให้นะโอ้ปูเขียวเราให้88เด็กตัวนี้อันมันแต่นี่มันเป็นกองสลากจันต้นนะจังไหนใคร อัน FC พิจารณามึงเด้อ ผมย่านมันเป็นจังซี่ครับ นี่มันเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นจังซี่นี่นะ กองสลากสัญจรผมบ่มั่นใจแต่ว่าคันมันจะซื้อเลข ก็คือซื้อ375กับ376เป็นสิคุณท้องเขียน367เนาะ
สำหรับงวดนี้นะท่านผู้ชมนะ เน้นแค่นี้แล้วเนาะปูบอกแค่นี้นะครับ
เน้น ตัวเน้นคือตัวนี้
โอ้
ตัวเน้นนะครับเด้อ
สองตัว
แล้ว ก็เลขสองตัวนี่ตัดให้หน้า
แล้วก็ ครับ
เลขสองตัวนี่คือ
แล้วสามตัวปู่เน้นให้ตัวไหนครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
375
นี่นะแบบนี้นะ
อ๋อ375กับ91
กับ91นะ
แล้วในส่วนของตัวนั้นนะครับ
เลขสองตัว
ครับ เลขไอ้775กับ88มายังไงครับ
คือ กับปูเขียวลงให้91กับ88
ครับอ๋อ
ปูเขียวนี่ให้91กับ88พอดีผมบ่ได้เอาอันนี้มานะเอาสมมุติมามันก็เลยต้องเขียนจริงๆนะครับ
อืม
นี่นะครับกันคือ76นะครับแล้วกัน76ครับ ซื้อ76นะ76 67นะกันไป
ลงแต้มหนึ่ง
ก็นำตรงจำหนึ่งขึ้นจำหนึ่งเพราะว่าขันแม่นย่านมันขันย่านมันเป็นแบบว่ามันจะลงมันจะกินก็ว่า
ครับ
กันมาเลยนะ
ครับ
58 58 57จังซี่นะ ซื้อไปจังซี่นะมันจังจะบ่ค่อยผิดนะแต่ว่า91ที่ผมมั่นใจเพราะว่า19นี่ผมฝันเมื่อคืนฝันว่ามีว่า
อยากถือซื้อเอาเด้อครับผมนี่ เพิ่นแบ่งโชคให้ได้นี่นี่ยังคือใส่ราคาพร้อมบ่
ว่าเสียงมันสิเขียนเสียงนะ
แม่นบ่ อยากถือซื้อเอาก็ต่อยไว้ก่อนดีกว่า
แต่ พอแต่แอดชัดมา อ้าวมาถ่ายไปนั่น
ครับ
2-3 คืนเนาะ ที่นี่ปูขาวก็ปูเขียวเพิ่นก็มายกป้ายให้เบิ่ง
อืม
ยกป้ายมั่งนั่นองค์ปูเขียวเพิ่นผัดไปยื่นหม่องปูขาว
ครับ
ปูขาวมายื่นหม่องปูเขียว
ครับ
ที่นี่ เลขในป้ายสีไม้หีบเงินปูเขียวนั่นเพิ่นยกขึ้นมีอยู่สองใบกระดาษสีเขียวสีฟ้าๆมันนั่นตัวเลขแบบเดียวกันนั่นล่ะ ตัวเลขเพิ่นใบแรกนั่นคือ91
อืม
ตัวที่สองคือ88
ครับ
ใบที่สอง88แต่ว่าเลขที่ปูขาวยกขึ้นมีอยู่หางเดียวคือ375ตัวเดียว เลยเจ้าของเห็นโอ้เลขคืองามเสียนอนนี่เนาะก็เลย
เพิ่นบ่บอกสามตัวคือเก่าบ่
เพิ่นมาบอกสามโต้น่ะ375ปูขาวนะของเพิ่นนะมาบอกคือว่าปูเราเว้าอยู่คำหนึ่งเสียเอาโลด75กับ76เราเว้าจังจี้
อืม ครับ
แต่ว่าเจ้าของฝันมารถมอไซค์เจ้าของเสียทะเบียน119เจ้าของมา91เขาเลยเขียน 91นะครับเด้อ
ครับ มีแค่นี้เลยบ่ครับ
มีส่วนมีจำนี่ครับ เลขกันเลขตัวกันคือว่า58ครับ67เนาะ
ครับ
กัน58กับ67กับตัวกัน นอกนั้นต้นแน่นๆก็คือ375 357ซื้อไปเลยตามที่ผมเขียนนะครับเขียนแบบจังไรกับน้องๆซื้อบางต้นละ5 บาท10 บาทแต่ท่านซื้อหลายพองวันนี้กองสลากสัญจรผมบ่มั่นใจ
<laughs>